สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเปรียบเทียบครับ ระหว่างตัว Redmi Note 14 5G ครับ กับตัว POCO X7 นั่นเองครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ย มีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันออกไป ราคาเปิดตัวมาเท่ากันอยู่ที่ 7,999 บาท แน่นอนรูปร่างหน้าตาเขามีความใกล้เคียงกันมากครับ อยู่ที่ 6.67 นิ้ว หน้าจอจะไม่เหมือนกันครับ ของตัว Redmi Note จะเป็นจอแบนจอแฟลตราบเรียบแบบนี้เลย แต่ POCO X7 จะเป็นจอโค้งนี่ขอบจอจะเป็นจอโค้งครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบการจูนสีของตัว X7 จะมีความสดใส contrast จัดกว่า แล้วก็เรื่องของการ touch เป็น 120 เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งคู่ครับ นี่เหมือนกันเลย การเหลือบน้อยกว่า ด้วยที่หน้าจอของตัว X7 เนี่ย สเปคที่ใกล้เคียงกันกับของ Redmi Note 14 Pro นั่นเอง เป็นจอโค้งเหมือนกันเลย เหมือนกับเอาจอของตัว Redmi Note 14 Pro มาใส่เลย แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวขนาดนั้นนะ ถ้าโดยส่วนตัวผมนะ จอของ X7 เนี่ยจะสวยกว่า มีขอบโค้งดูลักษณะมีความพรีเมียมมากกว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ จอแฟลตอย่างเงี้ยมันก็หาฟิล์มติดง่ายอันนี้จอโค้งมันก็หาฟิล์มติดยาก เคสก็อาจจะไม่ได้คุมขอบอะไรขนาดนั้น มีโอกาสที่จะเสี่ยงตกแตกมากกว่า Peak Brightness ครับของตัว Redmi Note 14 5G เนี่ยจะ Peak Brightness อยู่ที่ 2,100 nits ครับ กระจกจะเป็น Gorilla Glass 5 แต่ POCO Peak Brightness จะสูงสุดอยู่ที่ 3,000 nit ครับ แล้วก็กระจกหน้าจอจะเป็น Corning Gorilla Glass Victus 2 ส่วนทั้งคู่ก็มี TUV Rheinland เหมือนกันครับนะ เป็นเรื่องของการปกป้องแสงกระพริบ หรือว่าเรื่องของถนอมสายตา SGS รองรับเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือใต้จอเหมือนกันทั้งคู่ POCO X7 ครับจะเป็นขอบเงาเงาแบบนี้นะแล้วค่อยตัดตรงด้านบนนะครับเป็นแบบนี้เลยนะส่วนของตัว Redmi Note 14 5G ครับเป็นขอบสีดำตัดตรงแบบนี้ครับทื่อๆเหลี่ยมๆแบบนี้เลย ถ้าเทียบกันแล้วถามใจคุณดูว่าคุณชอบทรงไหนมากกว่ากัน ด้านหลังชัดเจนครับของตัว POCO จะมีความหรูหราและเป็นดีไซน์ใหม่ Redmi Note 13 5G ยังเป็นดีไซน์เหมือนรุ่นโมเดลของปีที่แล้วพัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกแน่นอนเหมือนกันทั้งคู่ครับไม่ได้แตกต่างกันนะแล้วก็การวางกล้องเนี่ยจะไม่เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้เขาจะเป็นเหมือน 4 ช่องนะครับแล้วก็แฟลชตรงนี้เขาก็จะเป็น 3 ช่องแล้วก็มีแฟลชตรงนี้ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ บางคนก็บอกว่าอย่างนี้สวยกว่า บางคนก็ชอบรูปลักษณะใหม่ตัวนี้บอกว่าอันนี้สวยกว่า น้ำหนักผมรู้สึกว่าพอๆกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้น CPU ของตัว Redmi Note 14 5G ครับจะให้มาเป็น Dimensity 7025 Ultra ครับบนสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตร ส่วนตัว POCO X7 จะเป็น Dimensity 7300 Ultra สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร ซึ่ง POCO จะได้เปรียบณจุดนี้ครับ คือ CPU ค่อนข้างแรงกว่า แล้วก็นาโนเมตรเล็กกว่านั่นเอง เหมือนให้สเปค CPU มาเหมาะสำหรับเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลัก ความจุต่างๆ นานาเหมือนกันตัว RAM เนี่ยเขาก็จะเป็นตัว LPDDR4X เหมือนกันทั้งคู่ Storage ก็จะเป็น UFS 2.0 ตรงนี้ให้มาเป็น Android 14 เหมือนกันทั้งคู่เลยครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Hyper OS เหมือนกันทั้งคู่เพียงแต่ว่าหน้าตาของ UI จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ ตรงที่ว่าไอคอนต่างๆนานาเนี่ย Redmi Note มีความแฟลชมีความมินิมอลดูแบบสะอาดตามากกว่า ดูsoft ดวงตามากกว่า ก็คือเป็นมือถือไลฟ์สไตล์ใช้งานทั่วๆไป คือค่อนข้างที่จะสวยงาม friendly กว่า ในขณะที่ POCO X7 เนี่ยจะมีความเป็น โอ้โห POCO เลย มีความเป็น gaming จ๋าเลยแม้กระทั่ง wallpaper แม้กระทั่งตัวไอคอนต่างๆนานาจะเป็นวงกลมไปเลย ถ้าโดยส่วนตัวผมจะให้ผมเลือก UI ผมชอบของทางตัว Redmi มากกว่า ซึ่งทั้งคู่ครับสามารถที่จะเอารองรับการอัปเดตเวอร์ชันได้ 3 เวอร์ชันเหมือนกันทั้งคู่เลย ทั้งคู่ก็เป็นลำโพงคู่เหมือนกันนี่
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your face stuck in the mirror, and I keep finding your hair. Got a big box in my closet with the fall pictures we took. Oh, and I keep finding dog ears that you left in my books. Miss your can I just crash over? 'Cause you crashed in like a tsunami. Woke up next to you so hungover, sunlight painted stripes on your body. I'd give anything that I have, just another one of your nights. You can't have it all in a life, just a minute more of your time. Just a minute more of your time. Just a minute more of your time. I still check our playlist, put it on low in the car. And your jacket's on the hanger, right where you left it in March. Every night I'm on my phone, like maybe you'll text me again. But all I get are reminders that we're better off as friends. Yeah. Got your toothbrush sitting in the bathroom. Got your slippers waiting by the bed. Every little thing you left here, ever since you left, you've been living rent free in my head. Keep telling
Redmi Note 14 5G เนี่ยเขาจะมีรู 3.5 มิลมาให้ครับ ในขณะที่ POCO จะไม่มีการดูหนังนะครับ 1 ชั่วโมงแสง 50%เสียง 50%ครับ Redmi Note 14 5G เนี่ยแบตเตอรี่จะลดไป 8%ครับ ส่วนตัว POCO X7 เนี่ยจะลดไปเพียง 6% POCO ก็จะประหยัดพลังงานกว่าอยู่หน่อยหนึ่ง ทีนี้เรื่องการเล่นโซเชียลครับ เขาจะไม่สามารถที่จะปรับแบบ Custom by App ได้นะ แต่ถ้าเป็นของตัว X7 สามารถที่จะเข้าไปที่ตั้งค่า ไปที่ตัวแสดงผลตรงนี้นะแล้วก็เข้าไปปรับที่อัตรา refresh rate เลือกข้างล่างตรงนี้ได้แอปที่ใช้อัตรา refresh rate สูงเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยว่าคุณอยากจะให้เป็น 120 Hz เนี่ยแอปไหนได้บ้างนี่ผมก็ติ๊กมันทุกแอปเลยแอปหลักๆโซเชียลเนี่ยใช้ได้หมดตัว X7 จะครอบคลุมมากกว่าแอป TikTok แอป YouTube แอป Shopee อย่างเงี้ยของ Redmi Note 14อ่ะเขาจะได้แค่ 60 POCO X7 ก็จะได้เปรียบมากกว่า AI อย่างแอป Gemini ให้มาเหมือนกันทั้งคู่เหมือนกันเลยไม่ได้แตกต่างกันใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่มันเป็นแอปติดเครื่องมาให้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดอยากจะอะไรก็สามารถที่จะสั่งการได้เหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันและแฟร์เสมอเสมอกันนะทีนี้ในเรื่องของการเล่นเกม Redmi Note 14 5G ครับ ROV ปรับได้สูงสุดเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็รองรับที่ 60 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ครับ Redmi Note 14 5G แบตเตอรี่ลดไป 12% ครับอุณหภูมิจาก 31.1 องศาขึ้นไปเป็น 37.8 องศาในขณะที่ POCO X7 ครับแบตเตอรี่ลดไป 16% อุณหภูมิจาก 29.7 องศาขึ้นไปเป็น 37.3 องศาถ้าเกิดว่าเราดูโดยรวมแบบนี้คือ POCO จะมีความร้อนที่สูงกว่าแต่ทั้งคู่เล่นได้ติดนิ้วไม่ได้แพ้กันนะแต่ว่าถ้าถามว่าความลื่นไหลเนาะความแรงของ CPU เนี่ย POCO ก็จะได้เปรียบนะจุดนี้มากกว่านั่นเอง PUBG จะปรับได้ไม่เหมือนกันเนาะ Redmi Note 14 5G จะปรับเป็นกราฟิก HD ได้ frame rate High แล้วก็กราฟิก Smooth จะได้ frame rate Ultra POCO X7 ปรับ Smooth ได้ frame rate Extreme หรือปรับกราฟิก HDR จะได้ frame rate Ultra นั่นเอง POCO จะปรับได้ค่อนข้างสูงกว่าได้ frame rate ที่สูงกว่าด้วยครับ Redmi Note 14 5G แบตเตอรี่ลดไป 11% ครับส่วนอุณหภูมิจาก 31.3 องศาขึ้นไปเป็น 37.4 องศา ในขณะที่ POCO X7 ครับแบตเตอรี่ลดไป 17% เพราะว่าปรับกราฟิกกับ frame rate ที่สูงกว่า แล้วก็อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 40.1 องศาครับ มันก็จะร้อนกว่าตามความสามารถที่เขาสามารถที่จะปรับได้มากกว่าด้วยเช่นเดียวกัน Call of Duty ครับ ตัว Redmi Note 14 5G ปรับกราฟิกเป็น High ได้ frame rate Max ส่วนของ POCO ครับ จะปรับกราฟิกได้ 3 แบบเลยครับ ก็คือปรับ Very High ได้ frame rate Very High ปรับ Medium ได้ frame rate Max ปรับ Low จะได้ frame rate Ultra ซึ่งถือว่าปรับได้เยอะกว่า ปรับได้หลากหลายมากกว่า 1 ชั่วโมง Redmi Note 14 5G แบตเตอรี่ลดไป 15%ส่วนอุณหภูมิจาก 31 องศาขึ้นไปเป็น 38.5 องศาครับ POCO X7 แบตเตอรี่ลดไป 15%ครับส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 38.4 องศานั่นเอง Asphalt Legends Unite ครับ ปรับกราฟิกเหมือนกันทั้งคู่ คือปรับได้สูงสุดเลย แล้วก็แบบ Shadow นี่เป็น Ultra Frame Rate ปรับสูงสุดที่ 60 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ครับ 1 ชั่วโมง Redmi Note 14 5G แบตเตอรี่ลดไป 20%ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 31 องศาขึ้นไปเป็น 38.8 องศา ในขณะที่ POCO X7 ครับ แบตเตอรี่ลดไป 13%อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 39.7 องศานั่นเอง ทั้งคู่สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ไหลลื่นไม่ได้มีสะดุดเลย Genshin Impact ครับ ทั้งคู่นะ ค่า default การตั้งค่าเดิมของเขาที่ปรับมาให้จะเป็น Lowest เหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ Redmi Note 14 5G แบตเตอรี่ลดไป 12%ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 31 องศาขึ้นไปเป็น 41.8 องศา ในขณะที่ POCO X7 ครับ แบตเตอรี่ลดไป 15%ครับ แล้วก็อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 39.8 องศาครับ ถ้าดูอย่างนี้คือมีความใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าแบตเตอรี่ของ Redmi Note เหมือนจะลดน้อยกว่านั่นเอง ทีนี้เรามาดูเรื่องของสเปคกล้องบ้างของตัว Redmi Note 14 5G เขาจะเน้นในเรื่องของฮาร์ดแวร์กล้องที่สูงกว่าของตัว POCO X7 นั่นเอง เลนส์หลักนะของตัว Redmi Note 14 5G ครับจะอยู่ที่ 108 ล้าน f 1.7 ครับ ในขณะที่ POCO เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 50 ล้าน f 1.5 เลนส์ Ultra Wide เนี่ยตัวเดียวกันเลย Ultra Wide 8 ล้าน f 2.2 เลนส์ macro ก็ตัวเดียวกันครับ 2 ล้าน f 2.4 ทีนี้ต่างกันที่การอัดวิดีโอและในกล้องหลังเนี่ยโหของ Redmi Note 14 5G จะได้แค่ Full HD ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังทุกเลนส์เลยจะได้แค่ Full HD เท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นของ POCO X7 เนี่ยเขาจะอัดได้ที่ 4K 30 Full HD 60 แล้วก็ Full HD 30 อันเนี้ยมันเป็นผลพวงจาก CPU ของตัว POCO ที่แรงกว่านั่นเอง แล้วก็กล้องหน้าครับของ Redmi Note เนี่ยเขาจะเป็น 20 ล้าน f 2.2 ซึ่งเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าวิดีโอเนี่ย Redmi Note 14 5G จะได้ Full HD 30 ของ POCO จะได้ Full HD 60 เฟรม
กล้องหน้าของเขานะทั้งคู่เลยนะ สวยคมใสเป็นธรรมชาติไม่แข็งเหมือนกันทั้งคู่เลย คือเรียกว่าแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ โดยที่เป็นกล้องหน้ารุ่นเดียวกันตัวเดียวกัน ความละเอียดเท่ากันค่า f เท่ากันนะครับมันเลยมีความใกล้เคียงกันมากๆนะมีความ soft อ่อนนุ่ม ไม่คมแข็งจนเกินไปนะครับแล้วก็skin tone เนี่ยใกล้เคียงกันเนาะกล้องหน้ากลางคืนของเขาเนี่ยสามารถที่จะถ่าย night mode ได้ด้วยครับซึ่ง Redmi Note เนี่ยจะมีความสว่างที่มากกว่านะครับเพราะว่า slow speed shutter เนี่ยนานกว่า แต่ว่าโดยรวมเนี่ย detail ผมว่าใกล้เคียงกันมันจะต่างกันเรื่องของการ slow speed shutter เพื่อเก็บความสว่างเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเท่านั้นเอง โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดีทั้งคู่เลย วิดีโอในกล้องหน้าครับ อันนี้แน่นอนละว่า Redmi Note จะได้แค่ Full HD ส่วน POCO จะได้เป็น Full HD 60 Detail Skin Tone เนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน มันต่างกันตรง frame rate นี่แหละนะ ซึ่งตรงนี้ POCO ก็จะได้เปรียบมากกว่าเรื่องของความไหลลื่น ก็มีสเปคให้เลือกที่หลากหลายมากกว่า ส่วนวิดีโอกลางคืนเนี่ย POCO ก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าพอ frame rate มันเบิ้ลมากกว่า 2 เท่าทำให้ภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยจะน้อยกว่า Redmi Note 14 5G นั่นเองนะอันนี้มันก็จะค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยว่า Redmi จะมีภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยที่มากกว่า POCO กล้องหลังเลนส์หลักกันบ้างครับผม มิติ skin tone ความคมเนี่ยพอๆกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักนะครับ คือมันจะแตกต่างกันตรง white balance นิดหน่อยเท่านั้นเองนะ พอเรามาถ่ายวิวเนี่ย white balance จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนเลยว่า Redmi Note 14 5G จะมีอาการติดเหลืองกว่า POCO POCO จะติดทางอมฟ้านะครับ ซึ่ง Redmi Note เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติที่มากกว่า ส่วน POCO ก็จะเน้นสีสันค่อนข้างสดใส ไปเลยนะ ซึ่งอันนี้มันก็อยู่ที่ความชอบแหละนะครับ อยู่ที่ซอฟต์แวร์ของแต่ละคู่ว่าจะปรับภาพนั้นๆเนี่ยด้วย AI ยังไง ซึ่งอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ Ultra Wide ครับ white balance คล้ายๆกับเลนส์หลักของตัวเองเลยนะ ติดไปทางอมเหลือง แล้วก็POCO ติดไปทางอมฟ้านะครับ คนละโทนกันเลยนะ มุมมองความกว้างเนี่ยเรียกว่าเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเลนส์ตัวเดียวกันนั่นเอง โดยรวมเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่ครับ มีความคมชัดใช้งานได้จริงนะครับสำหรับความละเอียดเท่านี้ ผมถือว่าใช้งานได้จริงกว่าหลาย ๆ แบรนด์ด้วย Portrait ครับ ตัดขอบตัวแบบได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับ ต่างกันตรง Contrast เท่านั้นเองครับ ที่ POCO เนี่ยจะมีมากกว่า Redmi Note ครับทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยดูมีความสดแข็งเกินไปนิดนึง แต่ว่าหลาย ๆ ภาพเนี่ย Redmi Note ก็จะมีสีผิวที่ค่อนข้างติดโทนอมเหลืองไปหน่อยทำให้ภาพเนี่ยไม่มีความสดใสเท่าไหร่นัก อันเนี้ยมันก็แล้วแต่ความชอบแหละนะครับ ถ้าคุณชอบแนวแบบโทนอุ่นๆ มีความเป็นธรรมชาติก็ต้องเลือก Redmi Note นะ แต่ถ้าชอบแบบสกรีนสีผิวออกไปทางโทนชมพูหน่อย มีความ contrast สดใส มีชีวิตชีวาก็ต้องเลือกตัว POCO Macro ครับ อันเนี้ยเหมือนกันเลยครับ ต่างกันแค่สีสันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ POCO ก็จะมีสีสันที่สดกว่า Redmi Note ก็จะมีสีสันที่เป็นธรรมชาติกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็มีความสว่างกว่าแค่นั้นเลย Night Mode ครับ วัดแสงไม่เหมือนกันนะ Redmi Note จะเก็บแสงมาได้สว่างกว่า Slow Speed Shutter นานกว่าด้วย POCO เนี่ยก็จะเก็บแสงมาน้อยกว่า แล้วก็ slow ค่อนข้างเร็วกว่านั่นเอง detail ผมว่าพอๆกันนะ สีสัน contrast ของ POCO ก็จะจัดจ้านมากกว่า บางภาพเนี่ย Redmi Note เก็บความสว่างมามาก มันก็จะทำให้สีสันดูมีความสว่างที่สว่างสดใสกว่านั่นเอง แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลเลย มันก็สามารถที่จะไปแต่งต่อในแอปแกลเลอรี่ของเขาได้นั่นเอง วิดีโอเนี่ยถ้าเป็นตัว Redmi Note จะได้แค่ Full HD 30 แต่ว่าถ้า POCO เนี่ยโอ้โห ได้ 4K 30 ได้ Full HD 60 ด้วย คือถ้าในแง่ของการใช้งานที่แบบยืดหยุ่นนะ ยังไง POCO เนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องของสเปคที่มากกว่านั่นเองนะ คือจะเห็นได้ว่า POCO เนี่ยมุมมองเนี่ยจะมีความแคบกว่าทั้งที่กันสั่น EIS เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะ สีสัน skin tone เนี่ยของตัว POCO จะมีสีผิวที่ออกไปทางโทนชมพูมากกว่า Redmi Note ก็จะติดไปทางอมเหลืองหน่อย แล้วก็ทำให้หน้าตัวแบบเนี่ยค่อนข้างมืดไปนิดนึงเนาะผมว่า POCO ยังสามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ Full HD 60 ได้ด้วยครับ ในกรณีที่เราต้องการความลื่นไหลของ frame rate เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า POCO เนี่ยยังไงก็ยังยืดหยุ่นกว่าในแง่ของสเปควิดีโอนะกลางคืนครับ Redmi Note จะมีภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยมากกว่าของ POCO นะจะเห็นได้ชัดเลยว่า POCO เนี่ยไม่ว่าจะถ่ายในความละเอียด 4K หรือว่า Full HD 60 นะจะเก็บอาการของภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยได้ดีกว่า Redmi Note เนี่ยพอสมควรเลยครับวิดีโอ Ultra Wide ครับอันนี้ทำได้ดีนะแล้วก็ทำได้ในความละเอียดเท่ากันที่ Full HD 30 เท่านั้น Contrast สีสันเนี่ยความสว่างของ POCO เนี่ยจะมีมากกว่าทำให้ตัวแบบเนี่ยมีความสว่างสดใสมากกว่า แต่ว่ามุมมองเนี่ยก็ยังคงแคบกว่าตัว Redmi Note นิดหนึ่งนะกันสั่นเนี่ยทำได้ดี เหมือนกันทั้งคู่ครับไม่ได้แตกต่างกันทีนี้พอมาเป็นในที่แสงน้อยครับมันจะมีภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าของตัว POCO เนี่ยจะมีสีสันที่อิ่มกว่าสดกว่าในขณะที่ Redmi Note เนี่ยสีสันนี่คือจะซีดไปเลยแล้วก็สีเนี่ยก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะเลยทำให้ผมว่าถ่ายในที่แสงน้อยนะ POCO เนี่ยจะยังคงเก็บสีสันได้ดีกว่าอยู่
แบตเตอรี่ทั้งคู่เนี่ยให้มาเท่ากันนะอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์ครับในเรื่องของการ test ชาร์จทั้งคู่ก็พอๆกันอีกเพราะอะไรเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยรองรับที่ 45 วัตต์เหมือนกันเลยครับนะเพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างกันเล็กน้อยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของโปรโตคอลที่เขาเขียนมาหรือเปล่าคือของตัว Redmi Note 14 5G เนี่ยนะตั้งแต่ 0 จนไปถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเต็มทั้งหมดเลยนะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 8 นาทีครับแต่ว่าของตัว POCO X7 เนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ 50 นาที 50 กว่านาทีประมาณนั้นซึ่งมันก็เหลื่อมล้ำกันอยู่หลายนาทีอยู่นะเวอร์ชันบลูทูธนะ Redmi Note 14 5G จะให้เป็นเวอร์ชัน 5.3 แต่ถ้า POCO จะเป็น 5.4 กลายเป็นว่า POCO ก็จะเหนือกว่าในเรื่องของภาครับสัญญาณตรงนี้ด้วยเพราะว่าต้องใช้ในเรื่องของการเล่นเกมเนาะซะส่วนใหญ่ส่วน Wi-Fi ครับเป็น Wi-Fi 6 เลยเราจะเริ่มที่ Redmi Note 14 5G ก่อนครับ ไป ผลที่ได้ออกมา Redmi Note 14 5G ก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับ 300/200 นะเน็ตบ้านผมมัน 1000/500 เดี๋ยวเรามาดู POCO X7 กันไป ชัดเจนนะครับคือมันใกล้เคียงกันแหละนะแต่ว่าตัว POCO X7 เนี่ยจะแรงกว่าอัปโหลดจะต่างอยู่ประมาณเกือบ100ส่วนดาวน์โหลดก็จะต่างกันอยู่ประมาณนะ10-20 ประมาณนี้การนำทางทั้งคู่จะมีดาวเทียม GPS ที่ใกล้เคียงกันนะครับคือไม่ได้แตกต่างกันมี GLONASS มีไปตู้มีกาลิเลโอมี QZSS อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆคลึงกันนะครับจากที่ได้เอาไปลองนำทางนะใกล้เคียงกันเลยก็ไม่ได้มีผิดพลาดอะไรแต่อย่างใดสามารถใช้ในเรื่องของการนำทางได้ทั้งคู่เลยครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณก็เป็นคนตัดสินใจเอาแล้วกันนะว่าคุณจะเลือกอะไรระหว่างตัว Redmi Note 14 5G กับตัว POCO X7 ต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งคู่นะมันมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป bloatware เนี่ยของแอปต่างๆนานาเนี่ยของ Redmi Note เนี่ยจะติดเครื่องมาน้อยกว่าว่าง่ายๆถ้าเป็นของตัว POCO เขาก็จะมีโอ้โหแอปเกมติดมาเพียบเลยเนี่ยสังเกตดูนะติดมาเพียบเลยนะครับไหนจะแอปนู่นแอปนั่นแอปนี่คือติดมาเยอะนะติดมาเยอะกว่า Redmi เรียกว่าน้อยน้อยมากเนี่ยแทบไม่มีเลยนะคือเอาง่ายว่าของ Redmi Note เนี่ยค่อนข้าง clean กว่านะแล้วก็จะติดมาแต่แอปที่ใช้งานจริงๆสำหรับวันนี้ผมและตัว Redmi Note 14 5G กับตัว POCO X7 ครับต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ